สวัสดีครับผม Zyndrome ในวันนี้เรามาติดตามตัวอย่างสัประยุทธ์ทะลุฟ้าซีซั่นที่ ห้า ตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กันต่อเลย แต่หลังจากเดินทางต่อไปได้ไม่นาน พวกของเซียวเหยียนก็พบกับร่างพลังงานระดับกึ่งเทพยุทธ์ขวางทางอยู่ ซึ่งแม้ว่าพวกของเซียวเหยียนจะพยายามเก็บงำกลิ่นอายของตนเองเอาไว้ แต่ก็ทำไม่สำเร็จ ร่างพลังงานกึ่งเทพยุทธ์ได้มุ่งตัวมาปรากฏเบื้องหน้าพวกของเซียวเหยียนอย่างรวดเร็ว ก่อนจะบอกพวกเซียวเหยียนว่า ชื่อของข้าคือเทพยุทธ์ดาบโลหิต ซึ่งการปรากฏตัวของเทพยุทธ์ดาบโลหิต ก็ทำให้เซียวเหยียนมีสีหน้าเคร่งขรึม พอดวงตาของเทพยุทธ์ดาบโลหิต กลับมีชีวิตชีวา แสดงว่าร่างพลังงานร่างนี้เป็นร่างที่มีสติปัญญา ซึ่งถือว่าอันตรายเป็นอย่างมาก และโดยไม่ทันได้ตั้งตัวร่างพลังงานก็จู่โจมใส่กูเจินทันที แต่ด้วยญาณสัมผัสของเซียวเหยียนทำให้เซียวเหยียนไหวตัวทัน แล้วใช้ฝ่ามือกระแทกกูเจินให้ถอยหลังจนรอดพ้นจากปราณดาบของร่างพลังงานได้สำเร็จ จากนั้นซินเอ๋อและกูชิงที่มีพลังต่อสู้สูงที่สุดในกลุ่ม ก็ใช้ตราคว่ำปฏิพีรุมจู่โจมใส่ร่างพลังงานพร้อมกัน แต่ก็ถูกรังสีดาบจัดการได้อย่างง่ายดาย ตามด้วยเซียวเหยียนได้ใช้อัคนีมหาโลกาไหลไม้บรรทัดเพิงกระจายเขมือบคลื่นจู่โจมใส่อย่างต่อเนื่อง แต่ก็ถูกปราณดาบของร่างพลังงานทำลายลงได้อย่างง่ายดายเช่นเดียวกัน ส่วนกูสิง กูหวา และกูเจินก็ใช้ทักษะยุทธจู่โจมใส่ร่างพลังงานเป็นระลอกที่สามต่อเนื่องกันทันที แต่กลับถูกร่างพลังงานใช้เพียงปราณหมัดจู่โจมใส่ทั้งสามคนจนกากเลือดร่างกระเด็นถอยหลังไปไกล จากนั้นเทพยุทธดาบโลหิตก็ใช้ทักษะยุทธดาบโลหิตวาตาสังหารสร้างปราณดาบมากมายจู่โจมใส่พวกของกูชิงและซินเอ๋อจนกระเด็นไปคนละทิศละทาง ก่อนจะพุ่งตัวเข้าไปจัดการกับเซียวเหยียนต่อทันที ทำให้เซียวเหยียนรีบใช้อัคคีฟ้าสามจำแลงชั้นที่สามแล้วสลับท่ามือเพื่อเตรียมใช้ฝ่ามือมหาเทวะด้วยความเร่งรีบ แต่ในขณะที่ดาบของเทพยุทธดาบโลหิตกำลังจะฟาดฟันใส่ศีรษะของเซียวเหยียนนั่นเอง จู่ๆเซียวเหยียนก็รู้สึกเจ็บปวดบริเวณหว่างคิ้วขึ้นมา และเมื่อเทพยุทธดาบโลหิตเห็นร่องรอยบนหน้าผากของเซียวเหยียน ดาบในมือก็ถึงกับหยุดนิ่งเหนือศีรษะของเซียวเหยียน พร้อมกับเสียงอุทานด้วยความหวาดผวาดังก้องว่า ยันตระกูลเซียว เทพยุทธดาบโลหิตจ้องมองสัญลักษณ์บนหว่างคิ้วของเซียวเหยียนที่เริ่มจางหายไปโดยไม่ยอมละสายตา พร้อมกับคิดในใจว่าเด็กคนนี้จึงกับเป็นคนของตระกูลเซียว และโดยความสามารถของท่านผู้นั้น ต้องรับรู้ได้อย่างแน่นอน ดังนั้นหากลงมือกับเด็กคนนี้คงถูกท่านผู้นั้นสังหารเป็นแน่ เมื่อคิดได้เทพยุทธดาบโลหิตก็เก็บดาบลงทันที ด้านเซียวเหยียนก็รีบถอยหลบไปด้านหลังแต่ก็ยังไม่ประมาท จากนั้นเทพยุทธดาบโลหิตก็บอกเซียวเหยียนว่าคราวนี้นะว่าเจ้าโชคดี จากนี้ให้พวกเจ้าเดินทางไปทางตะวันตก ตามซอกเขาก็จะถึงจุดหมายโดยสามารถหลบลอดผู้แก่งกล้ามากมายได้ให้พวกเจ้ารีบไปเถอะ คำพูดของเทพยุทธดาบโลหิตได้ทำให้พวกของเซียวเหยียนงุนงงเป็นอย่างมาก แต่เซียวเหยียนก็รีบประสานมือขอบคุณก่อนจะเร่งเดินทางจากไปทันที เมื่อพวกเซียวเหยียนจากไปแล้วเทพยุทธดาบโลหิตก็คิดในใจว่าข้าช่วยเหลือลูกหลานท่าน การกวาดล้างครั้งหน้าท่านต้องละเว้นข้าอย่างแน่นอน จากนั้นระหว่างเดินทางเซียวเหยียนก็บอกทุกคนว่าเทพยุทธดาบโลหิตยอมเปิดทางเพราะคิดว่าเซียวเหยียนเป็นคนของตระกูลเซียว ซึ่งพวกกูชิงก็บอกเซียวเหยียนว่าน่าจะเป็นเพราะยันตระกูลเซียวที่ปรากฏขึ้นจางๆขณะที่กลิ่นอายของเซียวเหยียนพุ่งขึ้นสูงสุด แต่ที่น่าแปลกก็คือตอนนี้เซียวเหยียนไม่หลงเหลือสายโลหิตเจ้าจักรวาลยุทธในกายแต่ยันตระกูลเซียวก็ยังปรากฏออกมาได้ ด้านเซียวเหยียนไม่ได้ฟังก็ตกตะลึงเป็นอย่างมากเพราะไม่รู้มาก่อนเลยว่ามียันประจำตระกูลปรากฏขึ้นที่หว่างคิ้วของตน ซึ่งเซียวเหยียนสังเกตว่าความรู้สึกแสบร้อนหว่างคิ้วจะเกิดขึ้นเฉพาะในขณะที่ใช้อัคคีฟ้าสามจำแลงชั้นที่สามเท่านั้น ส่วนสวินเอ๋อก็บอกเซียวเหยียนว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแสดงว่าเทพยุทธดาบโลหิตเกรงกลัวอะไรบางอย่าง เมื่อเห็นยันตระกูลเซียวซึ่งอาจจะเป็นเซียวเฉียนที่ยังมีชีวิตอยู่ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็เป็นได้ ซึ่งเมื่อเซียวเหยียนได้ฟังก็มีความหวังขึ้นมาทันที ก่อนจะบอกซินเอ๋อว่า คำตอบทุกอย่างอยู่ที่สุสานบรรพชนของข้า หลังจากนั้นกลุ่มของเซียวเหยียนก็เร่งเดินทางตามคำแนะนำของเทพยุทธดาบโลหิต ซึ่งตลอดทางเซียวเหยียนพบว่ามีร่างพลังงานที่แข็งแกร่งกว่าเทพยุทธดาบโลหิตมากมาย แต่เมื่อเดินทางตามคำแนะนำของเทพยุทธดาบโลหิต ก็สามารถหลบลอดการตรวจจับของร่างพลังงานเหล่านั้นได้ทั้งหมด จนเมื่อพวกของเซียวเหยียนใกล้จะถึงจุดหมายที่ระบุไว้ในบันทึกโบราณ หุนยาและหุนลี่ก็ปรากฏตัวขวางทางพวกของเซียวเหยียนเอาไว้ พร้อมกับร่างพลังงานระดับเทพยุทธสองร่างซึ่งเป็นร่างพลังงานของผู้แก่งกล้าตระกูลหุนที่ยังมีสติปัญญาสมบูรณ์ แสดงว่าตระกูลหุนได้เตรียมการมาเป็นอย่างดี กู้ชิงจึงบอกทุกคนด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดว่า ให้หาโอกาสแยกย้ายกันหลบหนี เพราะต่อให้ทุกคนร่วมมือกันก็ไม่มีทางรับมือกับร่างพลังงานระดับเทพยุทธสองร่างได้อย่างแน่นอน แต่ร่างพลังงานระดับเทพยุทธกลับผนึกห้วงอากาศโดยรอบทำให้พวกของเซียวเหยียนไม่สามารถขยับตัวได้ ทำให้หุนหยาหัวเราะด้วยความสะใจเพราะแผนการครั้งนี้คือการกำจัดรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลกู่ทั้งหมด ซึ่งหากทำได้ก็จะทำให้เกิดช่องโหว่ขนาดใหญ่ภายในตระกูลกู่ทันที แต่เซียวเหยียนกับซินเอ๋อแต่พยายามใช้ไฟวิเศษทำลายผนึกห้วงอากาศของเทพยุทธ์ทั้งสองคน ส่วนพวกกู่ชิงทั้งสี่คนก็อาศัยจังหวะนี้เร่งเร้าปราณยุทธเพื่อประสานกับไฟวิเศษพยายามทำลายผนึกห้วงอากาศจนผนึกห้วงอากาศเริ่มแตกทลาย ทำให้ร่างพลังงานระดับเทพยุทธทั้งสองคนแปลกใจเล็กน้อย แต่ร่างพลังงานเทพยุทธกลับผนึกหมอกดำเป็นงูยักษ์จู่โจมใส่พวกของเซียวเหยียน ซึ่งเซียวเหยียนซินเอ๋อและพวกกู่ชิงได้พยายามร่วมมือกันต้านรับ โดยเซียวเหยียนได้ใช้อัคคีฟ้าสามจำแลงชั้นที่สามและฝ่ามือมหาเทวะ ส่วนซินเอ๋อและพวกกู่ชิงทั้งสี่คนต่างก็ใช้ดัชนีมหาบรณาพยายามต้านรับการจู่โจมจากเทพยุทธตระกูลหุน แต่หลังจากทักษะยุทธชั้นฟ้าของพวกเซียวเหยียนปะทะกับท่าจู่โจมของร่างพลังงานเทพยุทธกลับไม่สามารถต้านรับไว้ได้เลย ทำให้งูยักษ์หมอกดำได้พุ่งเข้าจู่โจมใส่พวกของเซียวเหยียนทันที แต่ในช่วงวิกฤตจู่ๆเทพยุทธดาบโลหิตก็ปรากฏตัวขึ้นก่อนตวาดด้วยความโมโหว่า เจ้าพวกบัดซบ พวกเจ้าไม่รู้หรือว่าหากสังหารเด็กพวกนี้ท่านผู้นั้นต้องล้างบางพวกเราทั้งหมดอย่างแน่นอน พูดจบเทพยุทธดาบโลหิตก็ใช้พลังปราณยกร่างของพวกเซียวเหยียนหลบหนีทันที ทำให้ทั้งพวกเซียวเหยียนและคนจากตระกูลหุนตกตะลึงเป็นอย่างมาก แต่เมื่อตั้งสติได้หุนเตียวหนึ่งในร่างพลังงานระดับเทพยุทธก็ใช้พลังปราณผนึกทั้งเทพยุทธดาบโลหิตและพวกของเซียวเหยียนเอาไว้อีกครั้ง พร้อมกับพุ่งเข้าจู่โจมใส่เทพยุทธดาบโลหิตทันที แต่ทันใดนั้นเสียงที่แฝงไปด้วยพลังอหังกาก็ดังขึ้นในห้วงอากาศว่า ในสุสานสวรรค์ยังมีคนจากตระกูลหุนที่น่ารังเกียจหลงเหลืออยู่หรือ จากนั้นการจู่โจมของหุนเตียวก็ถูกผนึกทันที พร้อมกับบุรุษผู้หนึ่งปรากฏตัวขึ้นเบื้องหน้าทุกคน พร้อมกลิ่นอายอหังกาจนทำให้ห้วงอากาศที่พวกขุนเตียวใช้ผนึกเทพยุทธดาบโลหิตและพวกของเซียวเหยียนแตกทลายลงทันที ซึ่งการปรากฏตัวของบุคคลผู้นี้ก็ถึงกับทำให้พวกขุนเตียวมีสีหน้าหวาดผวาสุดขีด ก่อนจะอุทานด้วยความตกใจว่าเซียวเฉวียน เสียงอุทานของขุนเตียวก็ถึงกับทำให้เซียวเหยียนมีสีหน้าตกตะลึงพร้อมกับพลังสายโลหิตในกายที่ตอนนี้ถึงกับผันผวนอย่างรุนแรง ด้านพวกของขุนเตียวเมื่อตั้งสติได้ก็บอกขุนหยาว่า เดี๋ยวได้วิตกจนเกินไปเพราะด้วยพลังของสุสานสวรรค์นี่น่าจะเป็นแค่ร่างเงาของเซียวเฉวียนเท่านั้น ซึ่งเมื่อเซียวเฉวียนได้ฟังก็ยิ้มมุมปากก่อนพูดขึ้นว่า แค่ร่างพลังงานระดับเทพยุทธ์หนึ่งดาวสองคน ไม่มีคุณสมบัติอวดดีต่อหน้าข้า พูดจบร่างเงาของเซียวเฉวียนก็สะบัดมือทันใดนั้นหัวอากาศโดยรอบนับหมื่นฟุตก็แตกทลายลง ก่อนที่มือยักษ์จะปรากฏขึ้นแล้วจู่โจมไปทางคนจากตระกูลหุนทันที ซึ่งแม้พวกของหุนเตียวจะพยายามพาหุนหยาและหุนลี่หลบหนี ยังไม่คิดชีวิต แต่ก็ไม่เป็นผล สุดท้ายเทพยุทธ์ทั้งสองคนจึงตัดสินใจเหวี่ยงหุนหยาและหุนลี่ออกไปจากรัศมีของมือยักษ์ ก่อนที่เทพยุทธ์ของตระกูลหุนทั้งสองคนจะถูกมือยักษ์หวดฟาดจนระเบิดกลายเป็นความว่างเปล่าทันที และตัวอย่างก็จบลงตรงนี้นะครับ วันนี้ผม Zyndrome ไปแล้วครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ